ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้แช่นะคะสามประตูสีดำค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าขายดีของที่ร้านนะคะ ขนาดของตู้รุ่นนี้นะคะก็คือหน้ากว้างเมตรหกสิบเซนค่ะ แล้วก็ลึก หกสิบ แล้วก็สูง สอง เมตรนะคะ มีชั้นให้ประตูละ ห้า ชั้นนะคะ รวมเป็น สิบห้า ชั้นค่ะ แล้วก็จะมีอุณหภูมิดิจิตอลนะคะ โชว์ว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟ แล้วก็จะมีตัวกันไฟตกในเครื่องนะคะ แล้วก็ตู้รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นประหยัดไฟเบอร์ ห้าหนึ่ง ดาวค่ะ ค่าไฟต่อปี ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทค่ะ แล้วก็สินค้านะคะมีพร้อมส่งเลยค่ะสำหรับแช่เครื่องดื่มผักผลไม้นะคะ อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาค่ะ หน้าร้านของเรานะคะมีทั้งหมด ห้า สาขาค่ะ ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านเมี่ยงซินอีก สอง ร้านนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูสินค้าจริงก็ได้ หรือว่าจะโทรสั่งออนไลน์เลยก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอด แล้วก็ Modern Cool พิมพ์เล็กนะคะ M O D E R N C O O L ค่ะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ